สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ตำรวจสันติบาลควบคุมตัว นายพล ผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดมุกดาหาร ในคดีเสียชีวิตของน้องชมพู่ ซึ่งทางนายพลพร้อมด้วยนางแตนได้เดินทางมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยรถแท็กซี่ โดยทั้งคู่ได้มีการสวมแมสปิดบัง ขับรถเข้ามา ก่อนที่ทนายตั้มจะมีการเดินทางมาถึง โดยทันทีที่มีการลงรถแท็กซี่ ได้พากันเดินเข้าไปด้านใน อาคารสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยนางแตนได้มีการสวมเสื้อคลุมสีแดง กางเกงลายพราง ขณะที่นายพลได้มีการใส่เสื้อสีขาว โดยนายพลได้ถูกตำรวจสันติบาลควบคุมตัวทันที ส่วนด้านของคุณแม่ของน้องชมพู่นั้น ก็ได้มีการเตรียมตัวไปยื่นคัดค้านการประกันตัว ผู้ต้องหาที่ศาลมุกดาหาร เพราะผู้ต้องหามีพฤติกรรมข่มขู่พยาน และพยายามทำลายหลักฐาน เราไปดูคลิปที่ได้มีการล็อกตัวกันเลยนะคะ ขอขอบคุณคลิปจากเพจอย่าหาทำโปรแม็ก ใครกดรีโมทให้ดิ้นวะ
ใช่ครับ สะท้อนมันเฟกเอาแล้วสู้เว้ยดิ้นดิ้นดิ้น
นี่ค่ะ
นี่นะฮะช่วงเวลาที่มีการล็อกตัวนะครับแล้วก็คนที่อยู่เคียงข้างลุงพลก็เป็นป้าแตนนะฮะก็อันนี้เขาถือว่าเดินทางมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยตนเองอันนี้
ค่ะ
ส่วนสถานการณ์เมื่อเช้านี้นะคะ ทางด้านของแม่น้องชมพู่นั้น กับพ่ออนามัยได้มีการรุดมายังหน้าบ้านของนายพล ท่ามกลางเหตุการณ์สุดวุ่น เนื่องจากนายพลและนางแตนไม่อยู่ภายในบ้าน เจ้าหน้าที่ได้มีการบุกเข้าตรวจค้น และมีการเก็บหลักฐานบางอย่างไปเพิ่มเติม รวมถึงตัวนายโอยูทูบเบอร์คนสนิทของนายพลและนางแตนไปดำเนินคดี ข้อหาขวางเจ้าหน้าที่ ช่วงที่นายพลได้มีการถูกเชิญตัวไปสอบปากคำรวมถึงเข้าเครื่องจับเท็จในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา ด้านแม่น้องชมพู่น้ำตารื้นเปิดใจกับผู้สื่อข่าวว่า เขาสมควรถูกจับแล้ว ตั้งแต่เข้าเครื่องจับเท็จ ผู้ชายคนนี้ ทำให้คดีล่าช้า ลำบากมาก ถ้าหมายจับออกมาแล้ว เขาไม่อยู่ในบ้าน อย่างนี้เรียกว่าหนีไม่ใช่หรอ ก็ว่าไปตามกฎหมาย ตนเฝ้ารอมาเป็นปี เก็บความรู้สึกมาเป็นปี วันนี้ที่มาอยากเจอหน้าเขา อยากถามว่าทำจริงๆใช่ไหม อยากให้เขาตอบต่อหน้าเรา ที่พูดว่า รักน้อง ใครๆก็พูดได้ แต่สิ่งที่เราคุกคีกันมา เรารู้ว่ามันเป็นยังไง โดยขณะที่แม่น้องชมพู่กำลังอยู่ในภาวะเศร้า และช็อก กับการที่นายพลไม่อยู่บ้าน และไม่ทราบว่าไปที่ใดนั้น พ่อแบมพยานปากสำคัญของคดีนี้ และชาวบ้านกกอก ก็ได้มาให้กำลังใจแม่ โดยแม่ชมพู่ได้มีการโผล่เข้าไปสวมกอด และร่ำไห้ โดยอีกฝ่ายได้ปลอบโยนและพูดว่า มันจบแล้วได้ความยุติธรรมแล้ว แม่น้องชมพู่ยังได้มีการบอกอีกว่า ตามความเข้าใจของตน ก็คือถ้าหมายจับออกมา แล้วถ้าเขาไม่อยู่ ก็แสดงว่าเขาหนี ซึ่งตนเองไม่รู้ว่าเข้าใจถูกหรือไม่ แต่การที่เขาหนีแบบนี้ หมายถึงการยอมรับในตัว ว่าเขาเป็นคนผิด ซึ่งตนเองก็ขอขอบคุณพ่อแบม ที่ไม่เคยทิ้งเรา แม้ไม่เคยให้อะไรเลย ไม่ได้เป็นญาติกัน แต่เขาก็ยืนหยัด สู้อยู่เคียงข้างกันมาเสมอ เด็กคนหนึ่งต้องตาย มีหลายคนที่ไม่อาย และหาเงินกับน้อง ซึ่งตนมองว่า ยูทูบเบอร์ต่างๆควรพอได้แล้ว หยุดได้แล้วคุณได้มามากพอแล้ว แม่น้องชมพู่ยังบอกอีกว่า ชมพู่อยู่กับแม่เสมอ คนที่ฆ่าน้องมีจิตใจที่อำมหิตมาก เทียบกับเห็บหมายังไม่ติดเลย เหมือนคนไม่มีเลือดเนื้อ ไม่มีหัวใจ ตอนนี้ตนเองยังมองว่าตนยังไม่ได้รับความเป็นธรรมจนกว่าจะมีการรวบตัวนายพล มาดำเนินคดีตามกฎหมายได้ และตนก็อยากเจอหน้า อยากรู้ว่า จะสบตาตนหรือไม่ อยากถามว่า ทำแบบนั้นจริงๆใช่ไหม และทำแบบนั้นทำไม และหลังจากที่ทางด้านของยูทูบเบอร์ทางฝั่งของนายพล และ ทางด้านของ FC ของนายพลนั้น ไม่มีการยอมรับ รับไม่ได้ที่ตำรวจนั้น บอกว่านายพลก็คือผู้ที่ทำร้าย หรือเป็นผู้ที่ฆ่าน้องชมพู่นั้น เขาไม่ยอมรับความจริงและเขาก็ยังบอกว่า นายพลตกเป็นแพะของตำรวจ เขาไม่เชื่อในคำตัดสินของตำรวจ จากประเด็นนี้นั้นทางด้านทนายเดชา ก็ได้มีการพูดถึงประเด็นนี้ โดยทนายเดชาได้เตือนว่า เตือนผู้เสพข่าวเสพสื่อ หลังจากศาลออกหมายจับนายพล มีขบวนการทำลายชื่อเสียงของตำรวจ เช่น ทำพยานหลักฐานเท็จ ปักธงเอาผิด จับแพะ กลั่นแกล้งผู้บริสุทธิ์เป็นต้น อย่าหลงเชื่อนะครับ และฝากถึงตัวนายพลด้วย สมมุติว่าถ้าท่านทำผิดจริง ควรรับสารภาพ ศาลท่านจะได้เมตตาลดโทษ ทนายความไม่ได้ติดคุกกับลูกความด้วยนะครับ ลองดูพยานหลักฐาน ในสำนวนตำรวจดูนะครับ ว่ามันมัดแน่นแค่ไหน ถ้ามันมัดแน่นมากก็แก้ยากนะครับ ให้นึกถึงคำพูดของคุณชูวิทย์บ้างนะครับ สู้ติดแน่แพ้ติดนาน ถ้ารับสารภาพพอประมาณ เรานำเสนอความจริงตรงไปตรงมา คนดังกับคนดี บางครั้ง อาจจะไม่ใช่คนเดียวกันก็ได้นะครับ ดังเร็วก็ดับเร็ว อยู่ที่ความประพฤติของตัวท่านเอง